วันนี้เป็นวัน ปฏิบัติธรรมของพวกเรา เย็นนี้ พวกเราได้พร้อมกัน มาไหว้พระ ทำวัดเย็น ต่อนนี้ไปจะได้ ฟัง ธรรมเทศนาที่หลวงพ่อจะได้กล่าวสัมโมทนียกถา เพื่อการศึกษาของพวกเราท่านทั้งหลาย พวกเราท่านทั้งหลายต่างวิชาอาชีพที่เข้ามาสู่วัดวาศาสนา ถ้าหากว่าพวกเรา ไม่ได้รับการศึกษาไม่ได้ยินได้ฟัง มีแต่ บางครั้งพวกเราก็ไม่ได้ ศึกษาธรรมะมีแต่ศึกษาวิชาอาชีพ ที่พวกเราจะทำมาค้าขายหรือว่า เลี้ยงชีพของตนเอง ก็หนักไปในทางวัตถุ เป็นส่วนมาก ส่วนศีลธรรมจริยธรรม หรือคุณธรรมที่จะ บำเพ็ญเพื่อความหลุดพ้นตามหลักของพระพุทธศาสนาตั้งที่พวกเราเป็นชาวพุทธ เป็นพุทธบริษัทสี่ แต่ว่าพวกเรา ให้ความสนใจในหลักของพระพุทธศาสนาบางทีที่ในสายตาของหลวงพ่อที่เป็นฝ่ายพระสงฆ์ มองมองดูคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานก็จะให้ความสนใจเรื่อง การทำมาหาเลี้ยงชีพจะมากกว่า คือหนักไปทางด้านวัตถุ แต่ในหลักของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ธรรมหรือว่าท่านเน้นหนักท่านสอน ท่านจะมุ่งมั่นไปทางนามธรรมเป็นส่วนมาก ถ้าจะว่าไปแล้วสวนทางกันกับทางโลก ทางโลกกับทางธรรมทางโลกก็คือพวกเรา ทำมาค้าขายทำมา หาเลี้ยงชีพอันนี้คือทางโลกส่วนทางธรรม คือเป็นการค้นคว้าศึกษา ทางด้านจิตใจ นี่แหละพวกเรารู้สึกว่าจะห่างเหิน ในทางค้นคว้าศึกษา เพราะนั้นวันนี้เป็นวันปฏิบัติธรรม แล้วก็เย็นนี้ก็มีการไหว้พระหลวงพ่อจะได้กล่าว สัมโมทนียกถาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดเบื้องต้น แล้วก็ให้พวกเราท่านทั้งหลาย ตั้งใจฟังเพราะว่าพวกเรา เป็นพุทธบริษัทสี่ อุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณร โดยมากจะ หนักไปในทางทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างหลวงพ่อได้กล่าว เพราะนั้นวันนี้ หลวงพ่อก็คงจะไม่กล่าวหรือว่าแสดงอะไรมาก เพียงแต่เป็น เนื้อหาสาระในการ ฟัง วันนี้จะเน้นไปในทางภาคปฏิบัติ เรื่องจิตภาวนา เรื่องภาวนาเสียมากกว่า พอเรื่องทานเรื่องศีลหลวงพ่อก็ได้พูดพอเป็นแนวทางมาแล้ว คือเรื่องทานก็คือการอยู่ด้วยกันต้องมีน้ำใจต่อกันต้องมีเมตตาต่อกัน ต้องมีการเสียสละ ทุนทรัพย์เสียสละแนวความคิดเสียสละ ในการเฉลือเผื่อแผ่ให้เป็นธรรมทานวิทยาทานอภัยทาน อามิสทาน อันนั้นก็คือล้วนแล้วแต่ ถ้าหากว่าพวกเราอยู่ด้วยกันไม่มีการเสียสละ ไม่มีการแนะนำสั่งสอนกัน พวกเราก็จะอยู่กันเหมือนกับสัตว์สาลาสิงอยู่ในป่าดงพงไพร แต่ถ้าว่าพวกเรามีการศึกษาพี่ได้สองน้องได้หนึ่ง มีอะไรก็ปรึกษาปารภกันแนะนำสั่งสอนกันอันนั้นผิดอันนั้นถูกอันนี้ควรอันนี้ไม่ควร พวกเราก็จะอยู่ด้วยกันด้วยความสงบร่มเย็นเป็นสุข ในชุมชนของพวกเรา เพราะนั้นการได้ยินได้ฟังหรือว่าการแนะนำสั่งสอน ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าที่หลวงพ่อได้พูดยกขึ้นว่าทานศีล ศีลก็คือกฎระเบียบ กฎระเบียบคือกฎหมาย หรือว่า ชุมชนเราตั้งแต่สองคนขึ้นไปอยู่ด้วยกันต้องมีกฎระเบียบต้องมีกติกาต่อกัน เราจะไปยังไงเรานัดพบกันที่ไหนเราจะเดินไปที่ไหนอย่างนี้เป็นต้น ถ้าว่ามีหลายคนเท่าไหร่ก็ยิ่งมีกฎกติกาเข้มงวดกวดขันขึ้นไปอีก ถ้ามากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีกฎกติกา ให้เคารพ กฎหมายบ้านเมือง มากขึ้นไปอีก สรุปแล้วก็คือกฎกติกานั่นแหละคือศีล ในหลักของพระพุทธศาสนาก็คือศีล เมื่อพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใหม่ อบรมแนะนำสั่งสอนพระสงฆ์ในยุคต้นๆก็ไม่ได้มีกฎกติกาเพราะพระสงฆ์มีน้อย พอพระสงฆ์มีมากขึ้น องค์นั้นก็กระทำผิดองค์นี้ก็กระทำผิด ไม่ถูกพระองค์ก็บัญญัติวินัย บัญญัติวินัยก็คือตั้ง กฎขึ้นมา เป็นวินัยขึ้นมาหรือว่ากฎหมายกฎกติกาในการอยู่ร่วมกัน ให้อยู่ในกรอบของกฎกติกา อันนี้แหละคือพระวินัยจากนั้นพอ ตั้งพระวินัยขึ้นมาเสร็จแล้วก็มีการสวดพระปฏิโมกข์ ปฏิโมกข์ ถ้าพวกเราได้ศึกษารู้เรื่องแล้วก็คือศีลพระปฏิโมกข์นะคือศีล ของพระสงฆ์ ให้ข้าพสาธยายทุกสิบห้าวัน เมื่อท่านทั้งหลายอย่าทำอย่างนี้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 นะ อันนี้คือกฎห้ามนะ อันนี้พวกเราฟังแล้วจะได้ จะได้รู้พระสงฆ์ทั้งหลายได้รู้ว่า มีกฎกติกาหรือว่าการพระพุทธเจ้าบัญญัติอะไรให้พวกเราศึกษาและปฏิบัติตาม อันนี้คือศีลของพระสงฆ์แต่ในศีลของฆราวาสญาติโยมก็เช่นเดียวกันคือศีลห้า ศีลห้าและศีลอุโบสถศีลอันนี้คือศีลอุบาสก อุบาสิกาอุบาสกก็คือโยมผู้ชายอุบาสิกาก็คือโยมผู้หญิง ที่พวกเราอยู่ เป็นฆราวาสญาติโยมมีกิจธุระภาระมาก ที่จะต้องเสาะแสวงหา เครื่องเลี้ยงชีพการเป็นอยู่พระพุทธองค์ให้รักษาศีลห้าน่าจะเพียงพอ ถ้าว่าคนไม่มีศีลห้าเป็นยังไง ถ้าคนไม่มีศีลห้าก็คือ การอยู่ด้วยกันไม่เป็นที่ ไว้เนื้อเชื่อใจกันเป็นที่ระแวงแคลงใจกัน ถ้าคนไม่มีศีล จะทำอะไร ก็ ไปด้วยกัน ก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันไม่ได้เพราะเหตุใด เพราะ ไม่มีศีลธรรมในจิตใจ ถ้าคนผู้มีศีลแล้วไปด้วยกันการไว้เนื้อเชื่อใจกันก็จะเกิดขึ้น ถึงยังไงยังไงพวกเราก็คงไม่ฆ่ากันแน่ๆยังไงยังไงพวกเราคงจะไม่ขโมย สิ่งของกันแน่ๆถึงยังไงยังไงพวกเราคงจะเคารพสิทธิสามีภรรยาของ ซึ่งกันและกันเพราะมีศีล ถึงยังไงยังไงพวกเราก็คงจะไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงกัน ถึงยังไงพวกเราก็คงจะไม่ดื่มของมึนเมา สุราเมลัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน โคเคน สิ่งที่เสพเข้าไปแล้วทำให้ ขาดสติพวกเราคงไม่ทำกันเพราะศีลคุ้มครอง ในเมื่อมีศีลแล้ว อยู่ด้วยกันก็ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ไม่เป็นการระแวงแคลงใจกันเพราะเป็นผู้มีศีลมีกฎกติกา นี่แหละมนุษย์อยู่ด้วยกันถ้ามีทานมีศีล ความร่มเย็นเป็นสุขความไว้เนื้อเชื่อใจก็จะเกิดขึ้นในระดับหนึ่ง จากนั้น พระพุทธองค์ยังไม่ให้หยุดอยู่เพียงแค่นั้นท่านสอนเรื่องแนวความคิด เพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อเองจะสอนในแนวความคิดจะเน้นสอนให้แก่พวกเรา เพราะวันนี้พวกเราต่างก็มาจากจาตุรทิศ มาจากกรุงเทพมาจาก ที่ต่างๆมานั่งฟังอยู่ณขณะนี้ เพราะนั้นหลวงพ่อเอง จะพูดเรื่องสมาธิ สมาธิพระพุทธองค์เน้นหนักพระพุทธเจ้าในหลักของพุทธศาสนาเน้นหนักอย่างมาก พูดอย่างนั้นได้ เพราะเหตุไร เพราะว่าพระพุทธเจ้าก่อนที่จะได้ตรัสรู้ธรรม ท่านเป็น พระโพธิสัตว์คือสิทธัตถะ จากนั้นท่านก็ออก ไปศึกษาค้นคว้าอยู่ในป่าดงพงไพร ถึงหกปี ไปเพื่อศึกษา ค้นคว้า จากนั้นพระองค์ทำยังไง จึงได้ตรัสรู้ธรรม พระองค์ได้นั่งสมาธิ จนได้ตรัสรู้ธรรมในวันเดือนหกเพ็ญ การทำ นั่งสมาธินั้นทำอย่างไร นี่แหละพวกเราจะได้ศึกษาอะไรกันเนี่ย เพราะทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยหัวใจจริงๆของพระพุทธศาสนาคือการปฏิบัติธรรม แสวงหาทางพ้นทุกข์ ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอันนั้นคือหัวใจของพระพุทธศาสนา เพราะเหตุไรก่อนที่พระพุทธเจ้าจะออกไปทรงผนวดหรือออกไปอยู่ป่านั้น พระองค์ก็เห็น คนแก่คนเจ็บและคนตาย เห็นสมณะ จากนั้นพระองค์ ไม่ไว้ใจในชีวิต ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติของพระองค์ ไปไหนหมด มีแต่ ทิ้งสมบัติไว้ เป็นทอดๆกันมา ต่อไปภายภาคหน้า พระบิดาก็จะทิ้งสมบัติมาสู่พระองค์ ต่อไปอีกพระองค์จะต้องทิ้งสมบัติ ให้แก่ พระราชโอรส เป็นทอดๆไปไม่มีที่สิ้นสุด เพราะนั้นพระองค์มองเห็นแล้วว่าจะทำยังไง จึงจะไม่ตาย ไปหาหนทางเลยที่จะทำยังไงจึงจะไม่ตาย จึงได้ไปศึกษาค้นคว้า อยู่ถึงหกปี วันที่ท่านได้ตรัสรู้ธรรมหรือวันสูตรสำเร็จในวันนั้น พระองค์นั่ง สมาธิขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรงดำรงสติเฉพาะหน้า กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าออกไม่คิดถึงอดีต ไม่ส่งจิตไปในอนาคตให้จิตใจความรู้สึกอยู่ในขณะนี้เดี๋ยวนี้อยู่ที่ปลายจมูก อยู่ที่ลมเข้าลมออก แล้วก็ไม่ตามลมเข้าไป แล้วก็ไม่ตามลมออกมา อยู่ในปลายจมูกให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ในตรงนั้นที่ปลายจมูกนั้น นี่แหละในวันนั้น จากนั้นพระทัยหรือใจของพระองค์ รวมสงบลงเป็นหนึ่ง จิตใจรวมลงเป็นหนึ่งคือไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่าน เมื่อจิตใจรวมลงเป็นหนึ่งแล้วเกิดญาณทัศนะเกิดฌาน มีความรู้ขึ้นมาในในพระทัยของพระองค์ จากนั้น พระทัยใจของพระองค์ พระองค์น้อมจิตน้อมใจของพระองค์ ดูอดีต อดีตชาติ เรียกว่าปุเพเนวาสานุสติญาณระลึกชาติผลหลังได้ อันนี้คือเบื้องต้นหรือเป็นหลักของพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้า ของเราที่ท่าน ออกไปบวชอยู่ในป่าและบำเพ็ญอยู่ในป่า ได้ตรัสรู้ธรรมในคืนวันนั้นวันเดือนหกเพ็ญนั้น อันดับแรกก็คือปุพเพนวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณอาสวัคยญาณ นี่แหละคือพระพุทธเจ้า เป็นบรมครูของพวกเรา จะเป็นผู้ประกาศพระศาสนาเป็นผู้รู้เบื้องต้น ที่พวกเรานับถือเป็นพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิคือนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง จากนั้นเรา เมื่อนับถือพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็นับถือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นคือพระธรรม เมื่อท่านได้ตรัสรู้แล้วท่านก็นำนำพระธรรม ที่ท่านท่านได้ตรัสรู้นั้นมาประกาศมาเผยแผ่ให้แก่พวกเราได้ฟังได้ศึกษา จากนั้นพระสงฆ์ก็ได้นำพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ออกมาประกาศเผยแผ่ มาถึงจนถึงยุคปัจจุบันนี้จากนั้นมา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปีปีเนี่ยอย่างเนี้ย แต่ตามไม่จริง ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ ไม่รู้ว่าเกิดสุขศึกสงคราม กี่ยุคกี่สมัย กี่เรื่องกี่ราวมากมายถ้าพวกเราได้ศึกษาใน พระไตรปิฎกแต่ถึงยังไง พวกเราก็ยังเชื่อมั่นว่าที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเทศนาไว้นั้น หลักใหญ่ๆที่พวกเราจะได้ศึกษานั่นก็คือ สติปัฏฐานสี่ ที่พระพุทธเจ้าที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎก มรรคแปด อริยสัจสี่ไตรลักษณ์ นี่แหละคือหัวใจของพระพุทธศาสนาหัวใจของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ยังคงเส้นคงวา เรานำมาพิจารณาเวลาไหน ก็ทันยุคทันสมัยอยู่ตลอด อันนี้คือหัวใจแต่อย่างอื่นก็มีเป็น นิทานคือพระสูตรส่วนประกอบ พระวินัยคือกฎระเบียบ อันนี้พูดถึง แนวความคิด คือสมาธิและปัญญาที่หลวงพ่อได้กล่าวนะ คือหลักใหญ่ก็คือเรื่อง ศีลสมาธิปัญญาอริยสัจสี่ สติปัฏฐานสี่ ไตรลักษณ์เนี่ย นี่แหละหัวใจของพระพุทธศาสนา เพราะนั้นพวกเรา ได้มา ค้นคว้าศึกษา เรื่องหัวใจของพระพุทธศาสนาคือที่พระพุทธเจ้าได้สอนหรือว่าพระองค์ได้ตรัสรู้ธรรม จากนั้นก็ได้มาประกาศเผยแผ่ ให้แก่พวกเราได้ฟังได้ศึกษาเนี่ย คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์พวกเรา พวกเราก็เกิดมาสุดท้ายภายหลัง ก็ต้องศึกษามาเป็นทอดๆพวกที่เกิดมาทีหลังก็จะต้องมาศึกษา จาก พวกเราท่านทั้งหลายอีกทอดหนึ่งอีกเหมือนกัน พวกเราก็ได้ศึกษาจาก ครูบาอาจารย์แต่เดี๋ยวนี้เราได้ศึกษาจาก หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัวหลวงปู่ล่าครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น พวกเราได้อ่านได้ลิขิตในลิขิตของแต่ละท่านแต่ละองค์ ผสมประสานกันแต่ละองค์ท่านปฏิบัติธรรม ท่านได้รู้แจ้งเห็นจริงอย่างไร ท่านได้มรรคได้ผลอย่างไรท่านก็เขียน ลงใน สมุดหรือว่าในหนังสือ ชีวประวัติของท่าน แต่ท่านเหล่านั้น พวกเราก็เชื่อมั่น ว่าท่านได้ บรรลุมรรคผลได้บรรลุธรรมเพราะเหตุไร เพราะว่าเมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว พวกเราได้ประชุมเพลิงหรือว่า พระราชทานเพลิงศพท่านไม่นาน อธิธาตุของท่าน ได้กลายเป็นพระธาตุให้พวกเราได้เห็นเป็นสักขีพยาน ถ้าตามหลักของพระพุทธศาสนาแล้ว ถ้าองค์ใดก็ตาม ที่ มรณภาพลงไปแล้ว อธิธาตุได้กลายเป็นพระธาตุอันนั้นคือพระอรหันต์ พูดอย่างนั้นได้ มีหลักฐาน ยืนยันเป็นที่ยอมรับกันทั่วหน้า นี้พวกเราก็เห็นแล้วว่า พ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านั้น เมื่อท่านล่วงลับไป อธิธาตุของท่านก็ได้กลายเป็นพระธาตุอย่างองค์หลวงปู่มั่น ที่พวกเราได้เห็นที่พิพิธภัณฑ์ ได้ไปกราบ ก็ไปเห็นว่า กระดูกของท่านอธิธาตุของท่าน แปลกแตกต่างกว่าสามัญชนทั่วๆไป เราจึงยอมรับนับถือว่าอันนี้คือ พระธาตุของพระอรหันต์ เพราะนั้นเราจะพูดว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเราเนี่ย ได้ปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จนได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลจากนั้นท่านก็ได้นำ ความรู้ ที่ท่านได้ศึกษา ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า กลับพร้อมกันท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติตนของท่าน จนได้สำเร็จมรรคสำเร็จผล พิธีการ ของท่านเป็นอย่างไร นี่แหละอันนี้พวกเรา สมควรอย่างยิ่งที่พวกเราจะต้องศึกษาอะไรทีนี้ท่านสอนอย่างไร พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวง ปู่หลวงตาเหล่านั้นท่านสอนอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์หลวงปู่มั่น ท่านสอนพวกเราท่านบอกว่าเวลาจะทำจิตให้สงบ จะภาวนาเนี่ยจะทำจิตให้สงบเรื่องทานเรื่องศีลก็อย่างที่หลวงพ่อได้กล่าว แต่ได้มาพูดถึงเรื่องภาวนาเนี่ย และอีกไม่นานเนี่ยพวกเราก็จะได้นั่งภาวนา เมื่อหลวงพ่อพูดจบเนี่ยหลวงพ่อก็จะให้นั่งภาวนา ขาขวาทับขาซ้าย เมื่อขาขวาทับขาซ้ายเรียบร้อยแล้ว ท่านให้ปนมมือขึ้นระหว่างอก ไหว้ครูซะก่อน คือไหว้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามจบ ในเมื่อ ไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะแผ่เมตตา ในช่วงนั้นอีกก็ได้ เพื่อให้ใจของเรา อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ถือโทษโกรธเคือง แก่ผู้ใดใครผู้หนึ่งทั้งหมด ในจักรวาล เราแผ่เมตตาว่าข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่น ทั่วไตรโลกธาตุก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา อันนี้ก็คือแผ่เมตตา ในตัวของเราในใจของเรา คือให้ออกมาจากใจจริงๆในขณะที่คิดอย่างนั้น คือข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่น วิญญาณอื่นทั่วไตรโลกธาตุ ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา จากนั้นก็เอามือลง ในขณะที่เอามือลง เราก็บริกรรม หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ อย่าไปแต่งลม ให้เป็นธรรมชาติที่สุดในขณะที่กำหนดลมหายใจเข้าออกนั้น แต่หากว่าเรา จับลมยังไม่ได้เพราะเหตุไรเพราะเรายังไม่เคยไม่เคยภาวนาไม่เคยจับลมไม่เคยกำหนดลม ให้พวกเราหายใจแรงๆ เป็นการทดสอบ เป็นการทดสอบ ตัวเอง หายใจเข้าแรงๆฟุด หายใจออกแรงๆฟุด สักสามสี่ห้าครั้ง เราจะรู้ได้ว่าลมของเราเนี่ย มันเข้ายังไงมันออกยังไง ในเมื่อเรารู้แล้วว่าลมมันกระทบที่ไหนเวลาหายใจเข้าแรงๆเวลาหายใจออกแรงๆลมกระทบที่ไหน ให้เราเอาสติ จับจุดจุดนั้น จับอยู่ที่ลมกระทบนั้น จะเป็นดั้งจมูกหรือเป็นชานจมูก หรือว่าที่ไหนที่มันกระทบในความรู้สึกที่เราเห็นได้ชัด ลมเข้าลมออกที่เรากระแทกแรงๆจากนั้นก็ผ่อนผ่อนผ่อนปกติ จากนั้นเราก็กำหนดลมหายใจเข้าบริกรรมว่าพุทหายใจออกบริกรรมว่าโธ แต่กรรมฐานของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้ในวันเดือนหกเพนนั้น ท่านไม่ได้บริกรรมพุทโธท่านเพียงแต่ว่า มีสติสัมปชัญญะ รู้ว่าลมหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก ท่านกำหนดเพียงเท่านั้น ที่พระโพธิสัตว์คือสิทธัตถะ พุทธเจ้า ท่านได้ภาวนา ในวันเดือนหกเพนนั้น จนถึงจิตพระทัยของพระองค์รวมลงเป็นหนึ่ง แต่นี้หลวงปู่มั่นของเราเนี่ย ท่านบอกว่า เพียงแต่กำหนดลมหายใจเข้าออกนั้น รู้สึกว่ามันจะสั้นเกินไป มันมีช่องว่าง ทำให้จิตใจและความรู้สึกของเราเล็ดลอดออกไปได้ได้ง่าย เพราะนั้นสมควรอย่างยิ่งจะมีคำบริกรรม หายใจเข้าพุทหายใจออกโธให้บริกรรมพุทโธด้วย แต่ถ้าหากว่า ยังบริกรรม มันยังเล็ดลอดออกไปได้อยู่ ถ้าหากว่าเรานั่งอยู่ในที่สงบสงัด หัวใจของเรามันยังเต้นตึกตึกตึก เอากำหนดที่หัวใจเต้นอีก พร้อมกับหายใจอีก ให้มันรู้ทั้งทั้งหัวใจด้วยทั้งลมด้วย